สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 462 นะวันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารสำหรับ Luna C นะวันนี้เริ่มต้นด้วย 2 ข่าวสำคัญสำหรับ Luna C นะข่าวแรกก็เป็นข่าวที่นะตัวทีมนะได้มีการเสนอนะข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับการ swap market นะแบบตายตัวนะก็มีลักษณะเป็นการ swap ที่ไม่ได้เพิ่ม Luna C USTC นะฮะซึ่งข้อเสนอนี้นี่ก็มีความสำคัญอย่างมากนะตัว CoinGap เองนะก็ได้ลงเนื้อหาข่าวตรงนี้ว่านะฮะข้อเสนอในเรื่องการฟื้นฟูนะ USTC Luna C เนี่ยให้ถึง $1 นะโดยใช้วิธีการนะ swap หรือแลกเปลี่ยนในตลาดเท่านั้นก็คือ การแลกเปลี่ยนแบบ ล็อกนะไม่มีการมิ้นไม่มีอะไรพวกนี้นะซึ่งข้อเสนอนี้ก็น่าสนใจนะฮะเพราะว่าตั้งแต่วันที่ Luna ล่มเมื่อ ปี 2022 นะจนถึงปัจจุบันนี้มันก็มีการปิดตัวของฟังก์ชันนะ swap นะซึ่งหลังจากนี้เองเนี่ยนะทีมนะก็มีความคิดที่จะทดสอบการแลกเปลี่ยนนะแบบตายตัวหมายความว่าคือปกติเนี่ยเวลา swap เนี่ยเหรียญมันอาจจะมิ้นเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบตายตัวนะ swap เป็น USTC swap เป็น Luna C เนี่ยซึ่งการ swap ตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีผลดีก็คือช่วยเร่งการเผานะ ก็จะมีการเผาหมายความว่าคนที่เอา Luna C เนี่ยมา swap เป็น USTC USTC swap เป็น Luna C แล้วก็ไม่มีการเพิ่มอุปทานนะแต่จะเป็นลักษณะลดอย่างเดียวอันนี้ข้อเสนอตัวนี้เองเนี่ยนะฮะก็รู้สึกว่าตัวทีมเองเนี่ยก็น่าให้ความสนใจอย่างมากนะเขาบอกว่าการเปิดตัวการใช้งานแลกเปลี่ยนแบบตลาดด้วยวิธีนี้คาดว่าจะเพิ่มการเผา Luna C อย่างมีนัยยะสำคัญนอกจากนี้ยังเป็นตัวช่วยนะ คู่สวอปต่างๆนะโดยส่วนตัวฉันเชื่อว่านะการแลกเปลี่ยนนี้จะเร่งการเผานะ หลายพันล้านต่อวันโดยเป็นการก็เชิญให้ทุกคนมาลงคะแนนเสียงนะซึ่งพอเราไปดูข้อเสนอตัวนี้แล้วเนี่ยก็ตอนนี้มีการโหวตว่าใช่เนี่ยนะ 98.60% นะ .60% นะซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะเพราะว่าตอนนี้ก็มีการโหวตต้องดูโหนดนะฮะต่างๆนะว่าจะโหวตให้จนเต็มองค์ประชุมหรือไม่นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับ Luna C ในวันนี้นะอีกข่าวหนึ่งก็รู้สึกว่าตัว CoinIn นะก็จะมีลักษณะการทดสอบการเผาหรือการขยายการเผาไหม้ให้กับชุมชนเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแอปตัวหนึ่งนะซึ่งช่วยเรื่องการเผาสำหรับLuna C วันนี้เองเนี่ยตัวทีมนะ ตัวทีม การ peg นะได้มีการลงอัปเดตนะเขาบอกว่าอัปเดตทีมนะ Q depeg นะ repeg ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าในขณะนี้เนี่ยข้อเสนอสุดท้ายนะของทีมเนี่ยก็จะได้รับการตรวจสอบจากพันธมิตร Exchange ที่คาดว่านะก็จะมีการหารือกันไปในข้างหน้านะเขาก็พูดถึงเรื่อง USDC ยังคงเป็น stable coin นะที่มีมูลค่าและมีความจำเป็น ตัวอย่างเช่น Exchange ขนาดใหญ่อาจต้องการใช้ตัวเลือกนะ stable coin เนี่ยสำหรับ USDC เนี่ยนะเพื่อหลีกเลี่ยงกฎระเบียบนะเพราะว่า USDT เนี่ยจะใช้เงินดอลลาร์จริงๆ peg นะแต่ USDC มันเป็นแบบอัลกอริทึมมันอาจจะไม่อยู่ในการตรวจสอบของเฟดนะเขาพวก Exchange พวกนี้เนี่ยก็อาจจะใช้ USDC เนี่ยเป็นตัวเลือกนะมากกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงนะความไม่แน่นอนในเรื่องกฎระเบียบกฎหมายต่างๆในบางประเทศนะที่จะใช้เงินจริงๆมา peg นะ Exchange ต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องเข้ามาพูดคุยกับชุมชนแลกเปลี่ยนนะ ผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้แหละ อีกอันนึงก็ตอนนั้นเนี่ยมีการลงนะ คะแนนเพื่อที่จะโอนไอ้ 80,000 นะไอ้800 ล้าน USDC เพื่อเผานะแต่ตัวเจ้าของเหรียญเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยจะมีหืออืออะไรมากมายหลังจากนี้ก็คงจะว่ากันไป อีกอันนึงนะก็พูดถึงทรัพย์สินนะที่อยู่กับนะฮะLuna Foundation Guard นะซึ่งตรงนี้เนี่ยทรัพย์สินตรงนี้เนี่ยมีมูลค่า40 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะซึ่งมูลค่าตรงนี้เนี่ยก็จะเอามาในเรื่องการ peg นะฮะซึ่งมูลค่าตรงนี้เราก็ต้องดูนะว่าเราสามารถเรียกคืนมาได้หรือไม่ เพราะมันเป็นทรัพย์สินที่อยู่ใน Terraform Lab นะ ก็ดูกันไปนะ อันนี้ก็เป็น เนื้อหาที่โฟเล็กเนี่ยได้นำมาอธิบายนะซึ่งผมก็อ่านดูแล้วเนี่ยก็ดูมีความหวังนะดูมีความหวังในการ ฟื้นฟูมากขึ้นนะถ้าเกิดเขาทำสำเร็จนะถ้าเขาทำสำเร็จนะก็น่าจะเป็นแรงผลักดันสำคัญสำหรับการ peg ในอนาคตนะอันนี้ก็เกิดขึ้นนะฮะหลังจากที่ชุมชนเนี่ยได้โหวตนะให้จ่ายเงินนะให้กับทีมต่ออีกเดือนหนึ่งด้วยคะแนนแบบ50-50 นะผ่านแบบ51% เท่านั้นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งซึ่งสำคัญสำหรับ Luna Sea นะก็ต้องดูกันไปนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญก็หนีไม่พ้นชิบะ จริงๆตอนนี้ชิบะเองเนี่ย ก็มีคนพูดถึงเรื่องการที่จะให้ชิบะเนี่ยไปถึงนะ 0.001 นะอันนี้ก็เป็นความคาดหวังนะโดยเขาบอกว่ามันมี 9 เงื่อนไขด้วยกันที่จะทำให้ชิบะเนี่ยไปถึงราคาเท่านี้หรือเกินกว่ามากกว่านี้นะซึ่ง ก็หนีไม่พ้นนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวชิบะเลียมเนี่ยนะฮะจะต้องมีการเผาที่จำนวนมากๆนะอันนี้เป็นข้อที่ 1 ข้อที่2เนี่ยชิบะเองจะต้องทำตัวเหมือน DeFi นะก็มีลักษณะเป็นการฝากเงินเป็นลักษณะเหมือนลูน่านั่นแหละฮะก็ทำเป็น DeFi นะแล้วอีกอันนึงนะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการให้ชิบะเองเนี่ยนะฮะทำธุรกรรมทางการเงินเป็นสินทรัพย์อะไรพวกนี้ผมก็มองว่ามันก็เป็นเงื่อนไขอยู่3เงื่อนไขที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านั้นนะคือเงื่อนไขเอาง่ายๆเลยเนี่ยเงื่อนไขที่จะทำให้ตัวชิบะเองไปถึง1เซนเนี่ย ไอตัว Chat GPT เนี่ยบอกว่าจะถึง10เซนอีก6ปีข้างหน้าใช่ไหมฮะแต่ถึง1เซนเนี่ยนะ อยู่บน3เงื่อนไขเงื่อนไขแรกนะชิบะเลียมจะต้องเผาลูนะชิบะเนี่ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันที่2นะฮะชิบะเองเนี่ยจะต้องถูกใช้เป็นเงินนะหรือสิ่งแลกเปลี่ยนแทนเงินในแพลตฟอร์มสำคัญสำคัญนะ3นะชุมชนต้องเข้มแข็งซึ่ง ชุมชนเนี่ยเข้มแข็งมากนะฮะเพราะว่าชิบะเองเนี่ยสามารถถึง1ล้านกระเป๋าได้ภายใน9วันหรือ8วันซึ่งเร็วกว่านะฮะ layer 2หลายๆ layer นะที่เปิดตัวนะกระเป๋าแล้วก็ธุรกรรมเนี่ยถึง1ล้านเร็วมากนะฉะนั้นแล้วเนี่ยชุมชนนี่ถือว่าแข็งมากแล้วก็มีการใช้งานในชิบะเลียมเนี่ยค่อนข้างหนักอีกอันนึงซึ่งกาวกันที่สุดเลยก็คือเบื้องหลังของชิบะเองเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการสนับสนุนโดยบูทลิก ซึ่งบูทลิกเองเนี่ยก็เคยเผานะฮะ ตัวชิบะเนี่ยให้กับชุมชนนะถ้าเราจำกันได้เนี่ยชิบะเองเนี่ยเคยถูกเผานะ ถูกเผาเนี่ยในช่วงเดี๋ยวเราไปดูนะฮะมันจะมีช่วงการเผาของบูทลิกอยู่ ไอเนี่ยราคาที่มันขึ้นในช่วงนี้ตอนแรกมันก็นิ่งกิฟใช่ไหมราคามันก็นิ่งกิฟมา แต่บูทลิกเนี่ยเผานะฮะเผาไปมูลค่ามหาศาลเนี่ยเผาชิบะไปครึ่งหนึ่งทำให้ราคาดีดขึ้นมาแล้วตอนนี้ตรงนี้เองเนี่ยบูทลิก burn นะแล้วตรงนี้เองเนี่ยตัว Binance ก็ lead นะ lead ชิบะเข้ากระดาน บูทลิกเผาใช่ไหมฮะแล้วก็มีการ lead เข้ากระดาน ของ Binance นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยราคามันก็ดีดตัวขึ้นแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วง bull market พอดีด้วยเนี่ยช่วง bull market นะฉะนั้นเนี่ยราคาที่มันลากตรงนี้มันก็ไล่รายย่อยออกไปเยอะนะฮะดังนั้นหลังจากนี้มาเนี่ยถ้ามันขึ้นอีก wave หนึ่งเนี่ยเช่นมีการเผาจำนวนมากๆนะหรือนะ มีข่าวดีๆหลังจากนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็มีแนวโน้มที่ดีซึ่งดวงของชิบะเองเนี่ยราหูจะไปโดนพระเกศนะตั้งแต่วันที่17ตุลา66ไปซึ่งราหูจะย้ายออกจากดวงของลูน่านะคือความอึมครึมมืดมนหนทางไม่สว่างมีปัญหาทางกฎหมายอะไรพวกนี้อันนี้ก็จะเกิดหลัง17ตุลา66ซึ่ง17ตุลา66เนี่ยถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีของหลายๆเหรียญนะไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์ชิบะลูน่านะทุกเหรียญนะแทบจะทุกเหรียญเลยนะเพราะว่าราหูจะย้ายออกจากราศีเมษรวมถึงดวงโลกดวงเมืองด้วย เมื่อวานนี้นะวันที่6นะกันยายนก็เป็นวันเกิดของตัวโดนะซึ่งโดเองก็ยังติดคุกอยู่นะว่าก็มีการคาดการณ์ว่าโดเองเนี่ยจะออกจากคุกนะฮะที่มอนเตเนโกรเนี่ยประมาณเดือนตุลานะครบ4เดือนที่เขาติดคุกในคดีที่ใช้พาสปอร์ตปลอมนะ ก็หลังจากนั้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วง ที่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับการส่งผู้ร้ายข้ามแดนก็ได้นะ ใน4เดือนนี้เนี่ย Terraform Lab เนี่ยก็ไม่รู้ว่าได้นะฮะหลักฐานสำคัญมาจาก ของFTX หรือยังนะว่าใครแทง short หรือโจมตี Luna Sea ถ้าเกิดได้ข้อมูลมาเนี่ยก็จะเป็นผลดีนะว่าสรุปแล้วใครเป็นคนโจมตีนะอันนี้ก็จะเป็นการแก้ข้อกล่าวหาหรือข้อคอรหาว่าตัว Terraform Lab เองหรือโดเองเนี่ยนะทำให้โปรเจกต์ผิดพลาดนะ ก็คือจะโยนความผิดให้กับคนแทง short นั่นแหละว่างั้นเถอะนะอันนี้ก็ต้องเป็นภายหลังจากที่ได้พยานหลักฐานมาซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าใครทำอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีใน2เรื่องด้วยกันนะเรื่องแรกนะฮะก็คือตัวทีมของ Repeg โดย Forex นะได้ออกมาอธิบายการอัปเดตนะฮะการ peg เนี่ยว่าจะต้องทำอะไรบ้างซึ่งเป็นการอธิบายที่เห็นเป็นรูปธรรมดีมากอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะจริงๆ Forex เองเนี่ย เขาเป็นคนที่พูดมีเหตุผลเนี่ย2ครั้งด้วยกันสังเกตดูผมทำคลิปมาเนี่ยผมจะหยิบเอาคำพูดของโฟเล็กขึ้นมาพูดเสมอ นะฮะอีกอันหนึ่งก็เป็นข่าวของ layer 1นะที่จะให้มีการ swap กันโดย ตึงไว้ไม่มีการมิ้นนะก็คือเป็นการ swap โดยLuna Sea และ USTC ที่ตายตัวนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะ ทำให้มีการเผามหาศาลเป็นการปูพื้นที่จะทำให้นะฮะ Luna USTC ถึง$1เร็วขึ้นนะเป็นการฟื้นฟูนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะที่ทีมทั้ง2ทีมทำงานไปในทิศทาง ที่เป็นประโยชน์กับชุมชนนะก็ฝากไว้สำหรับคลิปในวัน